โหล test โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Last Island นะ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านดักคนฟาร์มต้นเกมนะ ก่อนอื่นก็ เลือกพื้นที่นะ พื้นที่ที่เราจะสร้างบ้าน ส่วนพื้นที่ที่แนะนำนี่ก็เป็นพื้นที่ที่แบบคนผ่านเยอะๆนะ เช่นจุดฟาร์มอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเป็นที่เป็นเมืองสีเหลืองๆอะ่ะ ผมจะเลือกสร้างตรงนี้แล้วกัน คนผ่านเยอะดี ตรงท่าเรือกับบอมอะไรเนี่ย บอมล่างนะ โอเค ก่อนอื่นก็ craft build นะ ผม craft มาไว้แล้วนะ ก็วางฐาน4ฐานไว้ครับ โอเค ตามนี้เลย โอเค แล้วก็วางผนังครับ ครับ ครับ ตรงนี้ก็วางประตูเดี่ยวนะ แล้วก็วางบันไดฐานนิดนึง เพื่อขึ้นจะได้ขึ้นง่ายๆ คนจะได้ลงเข้ามานะ ปิดไว้ โอเค ตรงนี้ก็วางเป็นผนังครึ่งนะครับ โอเค แบบนี้เลย แล้วก็ วางบิวนะทุกคน โอเค แล้วก็ ปิดไปเลยนะ ก็อย่าลืมเอาของใส่บิวนะ อันนี้ผมแค่มาทำให้ดูเฉยๆ โอเค ประมาณนี้ ก็วางเป็น เพดานนะ นี่แบบนี้เลย โอเค วางไว้ก่อน นะครับ วางเพดานแบบนี้ ประตูนี้ก็ไม่ต้องไปใส่รหัสไว้นะ เดี๋ยวคนจะเข้าไม่ได้ไง โอเค แล้วก็วางรั้วป้องกันนะครับ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็วางประตูคู่นะทุกคน คนมันจะได้ขึ้นไปไง โอเค ก็วางแบบนี้แล้วนะครับ ก็นี่ครับ คนมันก็จะเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นไปครับ อ๋อ ผมลืมบอกอย่างนึงนะครับ ก็สังเกตตรงรั้วป้องกันดีๆครับ หันให้มันออกมาแบบนี้ ให้มันเป็นเส้นๆแบบเนี้ย นะครับ มันบั๊กถึงจะติด โอเค พอมันจะเปิดประตูขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นไปแบบเนี้ย อันนี้คือบั๊กไม่ติดนะทุกคน เนี่ย แล้วมันก็จะกระโดดไม่ได้ บั๊กไม่ติดมันก็จะกระโดดไม่ได้ มันก็ต้องลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะทุกคน อันนี้คือบั๊กติดนะทุกคน อันนี้คือบั๊กมันติดแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้เลย มันก็จะออกไม่ได้นะ นอกจากจะตี ก็เอาไว้ดักคนต้นเกมหรือดักผู้เล่นใหม่นะ นี่ก็สร้างคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อผู้เล่นใหม่ที่ยังสร้างไม่เป็นนะทุกคน ก็ไม่ต้องอะไรนะครับ โอเค หันออกมา เดี๋ยวจะไปสร้างข้างบนให้เสร็จ เอาออกไปก่อน เดี๋ยวขอสร้างข้างบนให้เสร็จก่อนนะทุกคน ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลย ก็จะได้เนียนๆหน่อย มันก็จะนึกว่าเป็นบ้านไก่ไง ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ กดไลค์ กด Subscribe ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย ไปละ